ทุกอย่างเริ่มจากเบคแฮมเริ่มมีตังค์แล้วก็ซื้อรถทีหกคัน เปลี่ยนแทบทุกวัน จนเพื่อนร่วมทีมได้อิทธิพลลบต้องมาทุ่มเงินซื้อรถมาแข่งกัน ซึ่งการแต่งตัวเวอร์วังของทั้งคู่เนี่ยแต่ชอบให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนง่ายๆ ไม่ชอบแสงสี ไม่ชอบเป็นข่าว ไม่ชอบโดนถ่ายรูป นั้นสวนทางกับตุ้มหูมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท วันที่เบคแฮมบินไปเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดและคนที่ให้ค่าสมองความคิดมากกว่าบ้าวัตถุ material ก็เชื่อว่าวิกตอเรียทำให้ชาวอังกฤษและคนทั้งโลกใช้เงินเกินตัว เพราะว่าย้อนไป ยี่สิบห้า ปีก่อนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ย ในขณะที่คนอังกฤษมีรายได้เฉลี่ยคนละประมาณ หกหมื่น บาท ชุดที่วิกตอเรียใส่เนี่ยราคานี่ก็มากกว่า ห้าหมื่น แล้ว คนมีปัญญาจัดไปรอไรส่วนคนไม่มีเนี่ยก็ซื้อของก๊อปซึ่งตัวหนึ่งก็ราคาสูงถึง เจ็ดพัน นะฮะ นี่คือปรากฏการณ์ครับที่คู่รัก ดี วี บี เป็นคนเริ่มวัฒนธรรมนักบอลต้องขับรถสปอร์ตต้องสักต้องใช้แบรนด์เนม คนวงในเผยต่อว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทีมชาติอังกฤษไปไหนไม่ไกลแม้ลีกจะมีคนดูเยอะที่สุด ก็เพราะบรรดานักเตะและคนรักเนี่ยขยันแข่งกันโชว์ว่ารถนาฬิกาใครเจ๋งกว่ากันมากกว่าใครเล่นบอลดีกว่ากันของที่วิกตอเรียใช้เนี่ยเธอถูกจ้างให้ใส่ได้ค่าพรีเซนเตอร์ หรือว่าเธอได้ฟรี หรือว่าเธอเสียตังค์คำตอบจะทำให้คุณยิ่งกว่า stun โชว์หน้าพฤหัสนี้จัดไปภาคสอง